สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาสุ่มตู้กิจกรรมใหม่ของ Free Fire กันนะคะทุกคน เป็นตู้หรรษาการันตีปาร์ตี้ท่าแข่งเรือนะคะทุกคน จะมาพร้อมกัน4ท่าเลยนะคะ อันนี้ โอเค นี่นะคะ กิจกรรมจะมา 13 วันนะคะทุกคน นี่จะมีท่าประมาณนี้ อุ้ย อันนี้แอบตลกนิดนึง แต่ว่าก็น่ารักดีนะเนี่ย นี่อันนี้สามารถ มันเดินไปด้วยได้ แล้วก็มันจะมีเห็นตัวสีแดงข้างล่างไหมคะทุกคน มันจะบอกว่าคุ้ม1การันตี1ท่าไม่ซ้ำทุกการเล่นครบ1รอบ คุ้ม2พิเศษลดราคาเล่น1รอบเหลือ599เพชรนะคะ แล้วก็กิจกรรมนี้นะคะจะมีตั้งแต่ 9 กันยานะคะจนถึง 22 กันยานะคะ อันนี้นี่นะคะ จะเป็นรางวัลพิเศษนะคะ จะมี4ท่าเนาะมาด้วยกัน อันนี้เป็นท่าเดิมนี่ อันนี้เป็นท่าเดิม โอ้โห คิดว่าท่าแรกน่าจะออก อันสีม่วงๆนี่แน่เลยเนี่ย ไม่รู้ว่าต้องวัดดวง ตู้พวกนี้เป็นตู้ที่ต้องวัดดวงนะคะทุกคน โอเค แล้วก็ นี่นะคะ เราจะเริ่มสุ่ม 1 การันตี 599 เพชรเลยนะคะ เพราะว่าถึงใครจะสุ่ม 1 ครั้งก่อน 5 เพชรก็ได้นะคะทุกคน ก็คือมันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่อะนะ <laughs> โอเค งั้นเราก็จะสุ่มเลย เอาล่ะ เฮ้ย เฮ้ย ได้ท่านั่นไงว่าอะไร สีม่วงจริงๆด้วย นี่การหมุนระดับมหาเทพ อ๋อ และอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคน กิจกรรมนี้นะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าเราสุ่มใช่ไหม สมมติสุ่มไปเนาะ 10 ครั้งเมื่อกี้ใช่ไหมนี่ เห็นไหม มุ่งสุ่ม 10 ครั้ง แล้วคือถ้ามันออกอันแรกเลยนะคะทุกคน และอีเพชรทั้งหลายที่เหลือ 10 ครั้งอ่ะ แปลว่าเราไม่ได้ใช้นะคะทุกคน ก็คือมันออกอันแรกเนาะ ก็แปลว่าเราได้ใช้แค่ 5 เพชรเองนะคะ เราก็จะได้เพชรคืน 594 เพชรนะ นี่ โอเค อุ้ย แต่ว่าจะสุ่มอีกทีไหม เราก็เอาแค่นี้ก็ได้แล้วนะเนี่ย แค่นี้ก็พอแหละ หรือเปล่า พอแล้วแหละ ก็ถือว่าแบบเหมือนไม่เสียเพชรเลย ก็เสียไปแค่5เพชร โอเค อีกการ ถ้าท่านมันก็อยากได้นะ มันก็อยากได้นะ แต่ว่าไม่ดีกว่า โอเค ถ้างั้นส่งแค่นี้ก็พอแล้ว โอเคค่ะทุกคน งั้นไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ โอเคค่ะทุกคนแล้วก็ นี่นะคะก็คือเมื่อกี้เราสุ่มแล้วก็ได้ท่าไอ้นี่ไปแล้วเนาะท่าหนึ่งแต่ว่า อยากได้ท่านี้นะคะทุกคนเนี่ยท่าที่มันเต้นอยู่ตอนเนี้ยก็คืออยากได้นะมันแบบ ก็มันเหมือนกับท่าที่ อะไรนะท่าไหนนะที่ GM แจกฟรีอะทุกคน นั่นแหละ แต่เราก็ อยากได้ท่านี้เพิ่มเพราะว่า มันสามารถแบบว่ากดแล้วก็เดินไปด้วยได้นะทุกคน สามารถแบบกดแล้วก็วิ่งไปด้วยเดินไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยได้นะเพราะฉะนั้นมันจะ เท่ไปอีกแบบอะโอเค งั้นเราก็เริ่มสุ่มเลย จะเอาอีกแค่ท่าเดียวพอโอ้โห รอบนี้ไม่หวัง รอบนี้ไม่หวังอันแรก โอ้โหเต็มโควต้าเลย11 ครั้ง ได้ไหมออกไหม โอ้ย เฮ้ยท่านี้เลยอยากได้ท่านี้เลยที่สุดก็ออกแล้วโอเค ถือว่าคุ้มนะทุกคน เพราะว่าม่วงมีเพชรในเกมแค่900เท่าไหร่นะตอนแรก900กว่าเพชรเอง900กว่าเพชรได้มาสองท่าก็ถือว่าคุ้มอยู่นะเนี่ย โอเค เอาแค่นี้ก็พอท่านี้ก็ ไว้ก่อน ท่านั้นก็ไว้ก่อนเลยโอเค เอามาใช้เพชรคุ้มละ ไหนเราเอามาใส่ อยู่ไหนอันนี้ ใส่เลย โอ้โห เนี่ยมันเท่มากทุกคนเพราะว่า มันสามารถหมุนได้เห็นไหม แล้วมันก็สามารถแบบเดินได้วิ่งได้นะทุกคนถ้าเอาลงไปเล่นในแมปอะ อย่างเท่ โอเคคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะทุกคนก็คือสรุปแล้ว ได้ต้องส่งท่าคุ้มมาก โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ